สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปวิดีโอนี้มาพบกับครูเนยนะคะ ครูเนยจะมาสอนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วน ซึ่งเป็นรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ก่อนอื่นเรามาทบทวน การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันก่อนค่ะ ครูจะยกตัวอย่างภาพสองภาพมาให้นักเรียนดูนะคะ ภาพกและภาพข เราสังเกตเห็นไหมคะว่าภาพกและภาพขถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน แต่ส่วนที่แรงเงานั้นแตกต่างกัน ภาพกแรงเงาไปสามส่วนจึงเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็นเศษสามส่วนสี่ ภาพขถูกแรงเงาสองส่วนจึงเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็นเศษสองส่วนสี่ เมื่อเราดูจากรูปแล้วนะคะ ภาพกและภาพข ภาพกมีพื้นที่มากกว่า แสดงว่าเศษสามส่วนสี่มากกว่าเศษสองส่วนสี่นั่นเอง หรือเราสังเกตง่ายๆนะคะว่าเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วให้เราสังเกตดูที่ตัวเศษ ตัวเศษมากมีค่ามาก ตัวเศษน้อยมีค่าน้อย ถ้าตัว ทีนี้เราจะมาพิจารณาเปรียบเทียบโดยการใช้เศษหนึ่งส่วนสอง ก่อนอื่นเรามาเข้าใจเศษหนึ่งส่วนสองก่อนว่าคืออะไร ดูวงกลมรูปนี้นะคะ มันถูกแบ่งครึ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน ได้หนึ่งกับหนึ่ง หนึ่งส่วนสอง ความหมายของหนึ่งส่วนสองก็คือครึ่งหนึ่งของจำนวนนั้นนั่นเอง เรามาหารูปนี้กันค่ะ หาครึ่งหนึ่งของสาม ครึ่งหนึ่งของสามจะเป็นเท่าไหร่เอ่ย แยกมาทีละวงกลม เหลือเท่าไหร่คะ เหลืออยู่หนึ่งวง เราก็แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง หนึ่งส่วนสองกับหนึ่งส่วนสอง แสดงว่าครึ่งหนึ่งของสามจะเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ต่อมามาดูข้อนี้ค่ะ แบ่งห้าออกเป็นครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเราก็ต้องแบ่งให้เท่าเท่ากัน แบ่งไปทีละส่วน แบ่งให้ทีละวง ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลืออยู่หนึ่งวงที่เราต้องแบ่งครึ่งคือหนึ่งส่วนสองกับหนึ่งส่วนสอง แล้วเรามาดูครึ่งหนึ่งของห้าจะเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสองเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง เมื่อเรารู้ความหมายของครึ่งหนึ่งแล้ว เราก็จะเอามาเปรียบเทียบกันค่ะ เศษส่วนแรกเศษสามส่วนแปดจะมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เรามาดู ครึ่งหนึ่งของแปดคือเท่าไหร่คะ เท่ากับสี่ แต่ตัวเศษแปดที่ให้มาก็คือสาม สามน้อยกว่าสี่ ดังนั้นเศษสามส่วนแปดจึงน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง เปรียบเทียบเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสี่กับหนึ่งส่วนสองค่ะ ครึ่งหนึ่งของสิบสี่หาครึ่งหนึ่งของสิบสี่ก็จะได้เท่ากับเจ็ด แต่ตัวเศษของสิบสี่ในที่นี้คือสิบเอ็ด สิบเอ็ดมากกว่าเจ็ด เพราะฉะนั้นเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสี่จึงมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง อีกตัวอย่างหนึ่งเศษห้าส่วนเก้ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ครึ่งหนึ่งของเก้าเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสี่เศษหนึ่งส่วนสอง แต่ตัวเศษเก้าให้มาคือห้า ห้า มากกว่าสี่เศษหนึ่งส่วนสอง แสดงว่าเศษห้าส่วนเก้ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ทีนี้เราจะไม่เปรียบเทียบกับเศษหนึ่งส่วนสองแล้ว แต่เราจะมาเปรียบเทียบกันเศษส่วนกับเศษส่วน แต่เราก็ยังใช้เศษหนึ่งส่วนสองมาช่วยในการพิจารณานะคะ หาตัวแรกค่ะ เศษเก้าส่วนสิบสี่ หาครึ่งหนึ่งของสิบสี่ค่ะ ครึ่งหนึ่งของสิบสี่คือเจ็ด แต่ตัวเศษของสิบสี่คือเก้า เก้ามากกว่าเจ็ด แสดงว่าเศษเก้าส่วนสิบสี่มากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง ต่อมาเรามาดูเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ หาครึ่งหนึ่งของยี่สิบสี่ค่ะ ครึ่งหนึ่งของยี่สิบสี่คือสิบสอง แต่ตัวเศษของยี่สิบสี่ในที่นี้คือสิบเอ็ด สิบเอ็ดมันน้อยกว่าสิบสอง แสดงว่าเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่น้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง ทีนี้เรามาสังเกตดูคำตอบข้างหลังตัวสีแดงๆนี่นะคะ ใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นตัวเป็นเกณฑ์ในการพิจารณา เก้าส่วนสิบสี่มากกว่าหนึ่งส่วนสอง เศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่น้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง อันนี้มาก อันนี้น้อย แสดงว่าดังนั้นเศษเก้าส่วนสิบสี่มากกว่าเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่นั่นเอง ทีนี้การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน โดยการใช้เศษหนึ่งส่วนสองเข้ามาช่วยในการพิจารณา เปรียบเทียบเศษห้าส่วนแปดกับเศษเจ็ดส่วนสิบสองตัวแรกหาเศษห้าส่วนแปดก่อนค่ะ ครึ่งหนึ่งของแปดเป็นเท่าไหร่ ครึ่งหนึ่งของแปดเป็นสี่ แต่ตัวเศษเป็นห้า ห้ามากกว่าสี่ แสดงว่าเศษห้าส่วนแปดมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง ต่อมาหาเหมือนเดิมเศษเจ็ดส่วนสิบสอง ครึ่งหนึ่งของสิบสองคือหก แต่ตัวเศษเป็นเจ็ด เจ็ดมากกว่าหก แสดงว่าเศษเจ็ดส่วนสิบสองมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง ทีนี้อันนี้มาก อันนี้ก็มาก มากทั้งคู่ ทำไงคะ ไม่สามารถบอกได้เลยค่ะ ว่าจำนวนใดมากกว่า แล้วเราจะทำยังไง เราก็อาจจะใช้ รูปแสดงการเปรียบเทียบ เศษห้าส่วนแปดกับเศษเจ็ดส่วนสิบสองดูจากรูปแล้วเป็นยังไงคะ จากรูปเศษห้าส่วนแปดจะมากกว่าใช่ไหมคะ สรุปได้ว่าเศษห้าส่วนแปดก็มากกว่าเศษเจ็ดส่วนสิบสองหรือเศษเจ็ดส่วนสิบสองน้อยกว่าเศษห้าส่วนแปด ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่แสดงเป็นรูปภาพล่ะคะ เราจะทำได้ยังไง จะเปรียบเทียบได้ก็ต่อเมื่อไงคะ ก็ต่อเมื่อตัวส่วนเท่ากัน เราจะทำตัวส่วนให้เท่ากันยังไง อาจจะใช้ตารางคูณในการ หาจำนวนที่เท่ากัน ตารางคูณเป็นแบบนี้นะคะ เอาตัวส่วนมาหาค่ะ หาจำนวนที่เท่ากันหรือเหมือนกัน โดยการนำไปคูณ แปดกับสิบสอง มีจำนวนไหนคะที่เท่ากัน คือ ยี่สิบสี่ แสดงว่าเราต้องทำ แปดกับสิบสอง ให้เท่ากับ ยี่สิบสี่ อ่า เรามาทำกันนะ ตัวแรก ส่วนแปด ส่วนแปดต้องคูณกับ สาม เราก็คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนคูณกันแล้วก็จะได้เป็นเศษสิบห้าส่วนยี่สิบสี่ เศษส่วนตัวที่สอง เศษเจ็ดส่วนสิบสอง สิบสองต้องคูณกับสองถึงจะเท่ากับ ยี่สิบสี่ คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็จะได้เท่ากับเศษสิบสี่ส่วนยี่สิบสี่ อ่ะทีนี้เราสังเกตดูนะ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราดูที่ตัวเศษ เศษมากมีค่ามาก เศษน้อยมีค่าน้อย เพราะฉะนั้นเศษสิบห้าส่วนยี่สิบสี่ก็มากกว่าเศษสิบสี่ส่วนยี่สิบสี่ ดังนั้น จึงทำให้เศษห้าส่วนแปดมากกว่าเศษเจ็ดส่วนสิบสองหรือเศษเจ็ดส่วนสิบสองน้อยกว่าเศษห้าส่วนแปดนั่นเอง เวลาเราตอบเราจะเอาเศษส่วนที่โจทย์กำหนดให้มามาตอบนะคะ ไม่ใช่ผลลัพธ์ด้านหลังที่เราคูณกันแล้ว ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างสุดท้ายนะคะนักเรียน เปรียบเทียบเศษเก้าส่วนสิบสองกับเศษสิบห้าส่วนยี่สิบ ใช้ตารางการคูณเหมือนเดิม ทำสิบสองกับยี่สิบ คูณ ไปเรื่อยๆจนหาจำนวนที่เหมือนกัน จำนวนที่เหมือนกันในที่นี้คืออะไรคะ คือหกสิบ นั่นเราจะทำยังไงคะ เราจะต้องทำสิบสองกับยี่สิบเป็นหกสิบให้ได้ ตัวแรก เศษเก้าส่วนสิบสอง สิบสองคูณอะไรได้หกสิบคะ คูณห้า เราก็ต้องคูณห้าทั้งตัวเศษและตัวส่วนจึงได้ผลลัพธ์เท่ากับเศษสี่สิบห้าส่วนหกสิบ ตัวที่สอง เศษสิบห้าส่วนยี่สิบ ยี่สิบคูณอะไรจึงจะเท่ากับหกสิบคะ คูณสาม ก็ต้องคูณสามทั้งตัวเศษและตัวส่วน ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเท่ากับ สี่สิบห้า ส่วน หกสิบ ทีนี้เราสังเกตดู ตัวเศษ สี่สิบห้า เท่ากันเลย เท่ากันแสดงว่าเศษ สี่สิบห้า ส่วน หกสิบ ก็เท่ากับเศษ สี่สิบห้า ส่วน หกสิบ ใช่ไหมคะ เวลาเราเอามาตอบ เวลาเราจะตอบ เราต้องเอาเศษส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้มาตอบนะคะ ดังนั้นเศษ เก้า ส่วน สิบสอง จึงเท่ากับเศษ สิบห้า ส่วน ยี่สิบ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เข้าใจกันบ้างไหมคะ หมั่นฝึกฝนทำแบบฝึกหัดตั้งใจนะคะ วันนี้สำหรับคลิปนี้ คุณครูขอลาเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ